เด็กน้อยกำลังจะไปเวิร์กพอยต์จ้ะ มื้อคืนคือจั่งเราก็มากินอยู่นำหมู่นี้ล่ะจ้ะ
ไอ้ร้าน
ร้านหมูกระทะ
ทะเลเผาบ่หมูกระทะบ่
หมูกระทะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเวิร์กพอยต์จ้ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวมันไก่ พ่อเอกกินข้าวมันไก่กินเส้นบ่อยู่ท้องต้องกินข้าว วันนี้มาถ่ายรายการก็มาดิครับนะคะ
ทั้งวัน
เบิดมื้อจ้ะ มื้อแลงเจอกัน หมอชิตสอง จวดจ๊าดคือเก่า มีไลฟ์สดพร้อมจ้ะ กลุ่มปิดบัตรราคา เก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งวันนะจ๊ะ ทักเข้าไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยจ้า พ้อกับน้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจ พี่อ๋อมแอ๋ม พี่สุสายใย พี่วัด น้องป๋อมแป๋ม แล้วก็ยายแหลม มีผู้ใดอีก อีกหลายคนเลยนะจ๊ะ พ้อกันแลงนี้ที่หมอชิตสองจ้า ก๋วยเตี๋ยวกับคนถ้วยน้อยส่ำกันเลย คนปกติจะกินสามสี่ถ้วยพู้นเดะพ่อ วันนี้กินสองถ้วยนะคะ สองชามนะจ๊ะ
ช่วงนี้เดินทางไกลเนาะ
ใช้พลังงานหลายบ่ นี่เป็นสาวแล้ว
เขาก็กินไวแท้
เขาเรียกว่าเบิดแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่กินเบิดแล้ว ตอนนี้กำลัง กำลังตัดคลิป กำลังจะลงคลิปแล้วจ้ะ ยูทูบเบอร์มือหนึ่งของเรา
ลงคลิปแล้ว
พี่หมอนอิงกินสองชามจ้า มีกากเจียวด้วยนะจ๊ะ ยั่วๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต แซ่บ แซ่บซีดเพิ่นว่า กากเจียว กับเส้น บ่ต้องปรุง วันนี้จะไปเจอพี่แจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
สิพากันหัวเนาะ
พี่แจ๊สพี่บอลเชิญยิ้มที่เอ่อที่หนูเจอแล้ว ลุงบอลใช่ไหม อุ๋งอิงเรียกลุงบอล พี่ตั๊กบริบูรณ์
ตลก
มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลย
แต่ว่า ช่วงนี้มีแต่ตลกแม่นบ่ที่เราไป
แม่นจ้ะ ตลก สมัยแต่กี้เราเบิ่งมีแต่ตลกคาเฟเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วอยู่
บ่มีบ่มีตลกคาเฟแล้ว เดี๋ยวนี้มาอยู่ในรายการ ที วี เบิดก็เบิ่งง่าย แต่กี้ต้องเบิ่งในเทป เพราะว่าบ้านเราบ่บ้านเราบ่มีคาเฟคือในกรุงเทพ แต่กี้ต้องเบิ่งในเทปเบิ่งใน ซีดี